เรานับถอยหลังสู่การประกวดนางงาม ซึ่งถือว่าก็เป็นระดับโลก
ค่ะ
ถ้าจะมองว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราเป็นเจ้าภาพในปีนี้นะทำให้ดีแล้วก็ถ้าลองทำดีๆ
ค่ะ
มันก็อาจจะดี
ค่ะ
นะครับ คือ Miss Universe นะครับ ซึ่งมันก็มีข่าวว่ามี Miss Universe กัมพูชา
ค่ะ
คือไทเนรีโสเจดา นี่คือชื่อเขานะฮะ
ค่ะ
เดินทางมาถึงเมืองไทยด้วยทั้งที่จริงๆแล้ว ต้นสังกัดคือ Miss Universe กัมพูชา
ค่ะ
Cambodia เนี่ย
ค่ะ
ระงับการเดินทางของเธอในการบินมาประกวดในฐานะตัวแทนของประเทศแต่เธอไม่สนต้นสังกัด
ค่ะ ค่ะ
จะมานะครับแล้วก็ระบุว่าเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งก็มีคนกัมพูชามาส่งที่สนามบินอย่างเยอะแยะยิ่งใหญ่เหมือนกัน และเขาก็โพสต์ล่าสุดว่าฉันเดินทางมาถึงประเทศไทยอย่างปลอดภัยแล้ว รู้สึกขอบคุณสำหรับการต้อนรับอันอบอุ่น ความเมตตาและการสนับสนุนจากทุกคน และความรักของคุณมีความหมายต่อโลกจริง ๆ ในเบื้องต้นเป็นการโพสต์ที่ฉลาดนะ
เป็นการโพสต์ที่ฉลาดมากหนึ่งปกป้องตัวเอง สองถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาในการที่ทั้งในแง่ของความรู้สึกหรือในแง่ของทางกาย
เราเสียอย่างเดียว
อาจจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ได้นะพี่เรามีแต่เสียกับเสียเลย
ใช่
แต่ถ้ามองอีกมุมนึง มองมุมบวกบวก เธอก็เป็นการโพสต์ที่ให้เกียรติแล้วดูว่าคนไทยน่ารักนะ
และเขาไม่ได้พูดว่าการต้อนรับที่อบอุ่นและความเมตตาจากคนไทยทุกคนด้วยนะ
ค่ะ
เขาพูดว่าต่อโลก เก่งปะล่ะพี่ว่าฉลาดมากเลยไม่ต้องระบุเลย
ใช่ปะล่ะ ฉลาดมากอ่ะ
แต่นี่คือ universe นะ
ใช่
ฉันมาในฐานะที่ทุกคนเท่าเทียมกันน่ะเพียงแต่ว่ามาจัดที่อยู่ที่ประเทศนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งที่บอกว่าแบบเรามาเตือนสติกัน เพราะพี่อย่างคิดว่าเราต้องเป็นเจ้าภาพที่แฟร์
ที่น่ารัก
เราต้องเป็นเจ้าภาพที่แฟร์ และเราต้องไม่โจมตีกันที่ตัวบุคคล
ค่ะ แต่เขาก็เคย มีข่าวว่าคนไทยอยู่เหมือนกันเนอะเนี่ยคนไทยก็จะติดตรงนี้แต่สุดท้ายเราต้องมองผ่านไปก่อนนะ
เรามีสิทธิ์ไม่ชอบ เรามีสิทธิ์มีอคติ
เรามีสิทธิ์
แต่เราแสดงออกแบบหยามเหยียดหรือคุกคามหรืออะไรแบบนั้นไม่ได้ พี่คิดว่าในมุมที่เราต้องเคารพกัน
ไม่ได้
Green Morning Show.